สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมานินทารอตไวเลอร์เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะมาดูนะคะว่า เราเนี่ยได้ลูกหมามาแล้วนะคะ แล้วก็ ไม่รู้จะเริ่มยังไงกับเขานะคะ การที่เราได้ลูกหมามาเนี่ยคือแบบน่ารักตัวเล็กนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ทุกคนจะต้องทำนะคะ ที่หลังจากได้ยินเสียงเกโอไหม <laughs> หลังจากที่เราได้ลูกหมามาคือ เราจะต้องสอนตัวที่เป็นพื้นฐานให้เขาเนี่ยปูพื้นฐานไว้นั่นเองเนาะสิ่งแรกหรือสิ่งที่เราเนี่ยอยากจะสอนเขาหรือว่าอยากจะให้เขารู้นะคะ เพราะว่าเวลาเราสั่งอะไรเนี่ยเขาจะได้แบบทำตามหรือว่าเชื่อฟังนั่นเองเนาะเขาจะได้ไม่เห่านะคะ ไม่กัดหรือว่า บอกให้ทำอะไรก็ทำนะคะ หรือว่าบอกให้นอนก็นอน บอกให้นั่งก็นั่งนะคะ ตัวนี้เราอยากจะทำยังไงดี หรือว่าจะเริ่มยังไงดีนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันแรกนะคะ
สิ่งนะคะ
ที่อยากจะแนะนำทุกคนก็คือ การสอนให้เขารู้จักคำว่าไม่นะคะทำยังไงส่วนมากแล้วเนี่ยก็จะมีหลายวิธีเนาะแต่วิธีของแจ็คเนี่ยก็คือเอาขนมนะคะมาในมือของเรานะคะ หรือว่าเราจับขนมมานะคะ แล้วก็วางใกล้ๆเขานะคะ วางใกล้ๆเขาหรือว่าทุกคนเนี่ย เขาอาจจะนั่งอยู่หรือว่านอนอยู่นะคะ วางใกล้ๆเขาแล้วบอกว่าไม่นะคะไม่ ถ้าเป็นภาษาเยอรมันก็ nein nein คือแบบใช้เสียงแบบแข็งนิดนึงนะคะ ก็คือ nein แล้วก็ทำหน้าแบบดุๆนิดนึงนะคะ ไม่จำเป็นต้องตีนะ ไม่จำเป็นต้องเลยเนี่ยเราใช้เสียงหรือว่าใช้พลังของเสียงนั่นเอง แล้วเขาจะมองหน้าเราค่ะ จากนั้นค่ะเราก็ ไม่ต้องทำอะไรนะคะ เขาจะรู้เลยว่าอ่ะถ้าบอกว่าไม่เนี่ยห้ามไปแตะต้องขนมตัวนั้นนะคะ ก็คือเราวางขนมไว้ใกล้ๆเขาเนาะ เขาจะมองหน้าเราคือ ร็อตไวเลอร์หรือว่าน้องหมาทุกตัวเนี่ยเขาจะ ดูภาษากายอยู่แล้วนะคะ อันนี้ไม่ต้องห่วงนะคะ เขาจะรู้เลยว่าอ่ะอันนี้คือสิ่งห้ามนะคะ หรือว่ามีอีกวิธีหนึ่งค่ะ ยืนอยู่ตรงหน้าเขาเลยนะคะ ยืนอยู่ตรงหน้าเขาแล้วปล่อยขนมลงพื้นนะคะ ก็คือตอนแรกเราจับขนมอยู่แล้วก็ปล่อยลงพื้นแล้วก็บอกว่าไม่นะคะ nein นะคะ ไม่อย่างเงี้ยนะคะทำเสียงแบบแข็งๆนิดนึงเขาก็จะหันมามองหน้าอ้าวพูดอะไรนะคะเขาก็จะเริ่มรู้ละ ถ้าทำครั้งแรกไม่ได้นะคะ ครั้งที่2ที่3ที่4ที่5ต้องอดทนนิดนึงเนาะตัวนี้นะคะ เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วเราสอนน้องมาเราครั้งแรกเนี่ยมันอาจจะไม่สำเร็จเราก็ต้องลองครั้งต่อไปหลายๆครั้งนะคะทำทุกวันนะคะ รับรองได้ว่าวันหนึ่งเนี่ยก็คือเขาจะทำตามที่เราบอกนั่นเองหรือว่า ที่หลังจากที่เราบอกว่าไม่แล้วทีนี้เราอยากจะชมเขาบ้างค่ะ ในวิธีที่2ก็คือชมนะคะ เวลาเขาเนี่ย ไม่กินขนมบนพื้นหรือว่า เวลาเขาไม่แตะต้องขนมที่เราทิ้งลงบนพื้นนะคะเราสามารถหยุดมองเขาก่อนแล้วก็นะคะจับขนมขึ้นมาแล้วเอาใส่ปากให้เขาแล้วบอกว่า good นะคะในภาษา good หรือว่าดีมากดีมากอย่างเงี้ยนะคะ good sehr gut หรือว่า prima นะคะถ้าเป็นที่เยอรมันเนาะเราก็จะชมเขาแล้วก็ให้ใช้มือนะคะจับตรงแก้มเขาอย่าจับตรงหัวหรือว่าหลายคนอาจจะจับตรงหัวก็ได้หมาแต่ละตัวหรือน้องหมาแต่ละตัวเนี่ย ประสบการณ์ต่างกันน้องหมาบางตัวเนี่ยเขาเคยมีประสบการณ์ที่ไม่ดีเวลา โดนหัวอะไรโดนหัวอะไรประมาณเนี้ย เวลาเราจับน้องหมานะคะเราจะจับข้างๆนะคะหรือว่าจับแก้มเนาะ สั่นๆนิดนึงนะคะแล้วก็หรือว่าจับตัวสั่นหรือว่าเขย่านะคะ <laughs> ไม่ใช่เขย่าเขานะแบบจับแล้วก็ลูบแบบแรงๆนะคะแล้วก็ชมแล้วก็ใช้น้ำเสียงที่ค่อนข้างหวานนิดนึงนะคะนั่นแหละเขาจะรู้เลยว่าอันเนี้ยฉันโดนชมแล้วคือทำดีมากนะคะหรือว่า good หรือว่า prima หรือว่า ทำดีมากนะคะใช้คำเดียวคำเดิมนะคะอย่าไปเปลี่ยนทำดีมากดีอะไรอีกล่ะ <laughs> นะคะอย่าเปลี่ยนคำใช้คำเดียวเพราะน้องหมา พูดเป็นเรื่องเป็นราวหรือพูดเป็นประโยคเนี่ยเขาไม่เข้าใจค่ะเขาจะดูน้ำเสียงดูท่าทางเราแล้วก็ดูคำที่เราใช้นะคะ หลังจากนั้นค่ะเราจะมาพูดถึงตัวที่ทุกคน หรือหลายคนเนี่ยอาจจะเคยทำมาแล้วนะคะนั่นก็คือสอนให้เขานั่งนะคะเวลาสอนให้เขานั่งเนี่ยก็คือเรียกเข้ามาสมมติว่าเราเรียกได้แล้วใช่ไหม เรียกเข้ามานะคะพอเขาเข้ามาใกล้ๆปุ๊บนะคะให้เอาขนมเนี่ยยื่นขึ้นไปบนหัวของเขานะคะยื่นขึ้นไปแล้วเขาเนี่ยก็จะพยายามนะคะมองดูเราแล้วก็จะนั่งลงแล้วก็บอกว่านั่งนะคะทำเสร็จปุ๊บบอกคำที่เราต้องการบอกทันที เช่นนะคะเหมือนที่บอกไปเมื่อกี้เนาะเขาพอเขานั่งปุ๊บแล้วเราพูดขึ้นมาค่ะนั่งอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้อ๋อ อันเนี้ยหมายความว่านั่งนะนะคะคราวต่อไปทำครั้งแรกไม่ได้ครั้งที่2 3 4 5นะคะ ครั้งต่อไปเขาจะรู้เลยค่ะถ้าเราบอกว่านั่งเขาก็จะนั่งเลยนะคะอันเนี้ยคือวิธีที่แจ็คใช้กับน้องเกโอเป็นน่าจะสัปดาห์แรกนะคะที่สอนเขาให้เขานั่งนั่นเองเนาะ จากที่เรานั่งแล้วนะคะเราก็นอนค่ะ <laughs> ทีเนี้ยให้เขานอนนะคะแล้วเราจะทำยังไงให้เขานอนอันดับแรกเขาต้องนั่งก่อนนะเราต้องสอนนั่งให้ได้ก่อนอันดับที่2คือนอนพอเขานั่งปุ๊บนะคะ เอาขนม เวลาเขานั่งเสร็จแล้วเนาะเอาขนมเนี่ยยื่นตรงไปตรงอกเขานะคะยื่นคือเรา เหมือนกับเอาลงมาตรงอกเขานะคะเขาก็จะพยายามแล้วค่ะพยายามที่จะกินขนมใช่ไหมคะตัวเล็กๆเนาะพยายามที่จะกินขนมแล้วความพยายามของเขาเนี่ยก็คือเขาจะเริ่มก้มหัวลงนะคะแล้วให้ทุกคนเนี่ยเอาขนม ให้เกือบติดพื้นนะคะดึงลงมาค่ะเขาก็จะนอนลงนะคะพอเขานอนลงเสร็จปุ๊บ ก็บอกว่านอนนะคะ นอนอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้ว่าอ๋ออันเนี้ยมันแปลว่านอนนะ จากนั้นค่ะอันสุดท้ายนะคะก็คือให้นอนอยู่นิ่งๆหรือให้นั่งอยู่นิ่งๆนะคะให้นอนอยู่นิ่งๆหรือให้นั่งอยู่นิ่งๆเนี่ยเราก็ต้องได้พื้นฐานของการนั่งการนอนก่อนเนาะสมมุติว่าเขานั่งอยู่นะคะแล้วเราอยากจะให้เขาอยู่นิ่งๆไม่ให้เดินตามนะคะอยู่อย่างนั้นนะคะเราก็ใช้มือแบบนี้ค่ะนะคะ <laughs> สมมติว่าเขานั่งแล้วเนาะแล้วเราก็เดินห่างนะคะเดินถอยหลังนะคะสัก 2-3 ก้าวก่อนหรือก้าวนึงนะคะแล้วก็บอกเขาว่าอยู่นิ่งๆนะคะหรือว่าภาษาเยอรมันก็จะเป็น bleib นะคะอยู่นิ่งๆแบบนี้นะคะพอเขาอยู่นิ่งๆหรือไม่ขยับมาหาเราเนี่ยเราก็เอาขนมให้ค่ะแล้วก็บอกว่าอยู่นิ่งๆนะคะเขาก็จะรู้ว่าอ๋ออันนี้หมายความว่าอยู่นิ่งๆจากนั้นนะคะแล้วให้ทุกคนเนี่ยพยายามก้าวหนึ่งแล้วใช่ไหมก็ลอง2ก้าวดู3ก้าว4ก้าวคือเดินถอยหลังออกจากเขานะคะเขาก็จะเริ่มแบบเรียนรู้แล้วว่าอ๋ออันนี้มันแปลว่าให้เขาอยู่นิ่งๆนะแล้วหลังจากนั้นฉันก็จะได้ขนมก็คือเราถอยหลังแล้ว สักพักหนึ่งนะคะสัก 2-3 วินาทีนะคะแล้วก็เอาขนมให้เขานะคะให้เขารู้ว่าอ๋อถ้าฉันอยู่นิ่งๆฉันก็จะได้ขนมกินนี่เองนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นพื้นฐานทั้ง 5 ตัวนะคะที่แจ็คใช้กับ Geo นะคะแล้วก็ทั้งอ่านหนังสือแล้วก็ไปโรงเรียนด้วยเนาะตัวนี้จะเอามาผสมกันแล้วก็ดัดแปลงนะคะเพราะน้องหมาทุกตัวเนี่ยเรียนรู้ต่างกันแต่ร็อตไวเลอร์นะคะเขาเรียนรู้ได้เร็วทำไม่เกิน 5 ครั้งค่ะเขาจะรู้เลยว่ามันหมายความว่ายังไงสำหรับใครที่มีร็อตไวเลอร์เนาะสำหรับใครที่มีน้องหมาแบบตัวเล็กๆอันนี้เราก็ต้องรู้จักเขาก่อนเนาะว่าเขาเรียนรู้ยังไงแต่ส่วนมากแล้วการเรียนรู้ก็คือการทำซ้ำนั่นเองทุกคนก็ถ้าครั้งแรกไม่ได้ก็ครั้งที่2ที่3แต่ Geo เนี่ยไม่เกิน 5 ครั้งนะคะเพราะว่าร็อตไวเลอร์ค่อนข้างฉลาดนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะเดี๋ยวถ้ามีอะไรดีๆจะมาเล่าให้ฟังอีกค่ะวันนี้ลาไปก่อน Cheers.